เพื่อนๆครับทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า มิจฉาชีพเนี่ยหลอกลงทุนเยอะมาก โดยเฉพาะในออนไลน์ต่างๆนะครับ อย่างเราจะเห็นใน แอปสีฟ้านะครับหรือว่ากระทั่งแอปสีเขียวเนี่ยนะครับ คือจะชวนลงทุนในหุ้นบ้างลงทุนธุรกิจต่างๆบ้างโดยเฉพาะชวนลงทุนในหุ้นเนี่ย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข่าวใช่ไหมครับข่าวนักร้องบ้างดาราบ้างนะครับซึ่งถูกหลอกลงทุนถูกถูกหลอกชวนเทรดหุ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้ลงทุนในหุ้นจริงนะครับคือเป็นการฝากฝากลงทุนซะมากกว่าผมจะบอกนะครับว่าไอ้การลงทุนซื้อหุ้นเนี่ย มันจะต้องเปิดพอร์ตเท่านั้นนะครับเปิดพอร์ตในบริษัทหลักทรัพย์ นะมันคือไอ้การที่เราฝากใครลงทุนเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงแล้วเราไม่รู้ว่าคนนั้นเอาเงินเราไปซื้อหุ้นจริงหรือเปล่า บางคนบอกว่าจ่ายไปหมื่นกว่าบาทได้กลับคืนมาหมื่นสามหมื่นสี่อะไรแบบนี้นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าบางทีเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินเราไปลงเขาเอาเงินจากอีกคนนึงมาหมุนแล้วจ่ายให้เราเขาเรียกแชร์ลูกโซ่แต่เขาหลอกเราว่าเป็นการลงทุนในหุ้นซึ่ง ไม่ได้มีการลงทุนอะไรอะไรเลยนะครับบางทีอาจจะมีพอร์ตหุ้นมาให้เราดูซึ่งพอร์ตนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่พอร์ตของบริษัทหลักทรัพย์ นะดังนั้นการลงทุนหุ้นที่ถูกต้องเนี่ย คือคุณต้องเปิดพอร์ตเท่านั้นนะครับ ขนาดเปิดพอร์ตยังมีความเสี่ยงเลยเสี่ยงที่จะ ขาดทุนบ้างติดดอยบ้างแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังถูกกฎหมายและ มีการมีบทวิเคราะห์หุ้นต่างๆให้เราดูนะครับเราสามารถรู้ว่าหุ้นตัวนี้ดีไม่ดีเนี่ยจากบทวิเคราะห์และจากสื่ออย่างสื่อที่ผมทำก็เกี่ยวกับหุ้นเหมือนกันก็มันจะมีบทวิเคราะห์หุ้นตัวนี้มีความเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงนะครับมีหนี้สินมีผลประกอบการอะไรบ้างเป็นการตัดสินใจในการลงทุนของเรา ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดและการลงทุนต่างๆมันมีความเสี่ยงนะครับแม้กระทั่งเรื่องที่ผมทำอยู่เนี่ยเงินบุญเนี่ยอันนี้ คือ คลิปเนี่ยผมยังไม่พูดถึงเพราะว่า มันไม่ใช่การลงทุนมันเป็นการหลอก อยู่อยู่แล้วนะครับไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลยการลงทุนในหุ้นเถื่อนผมเรียกหุ้นเถื่อนแล้วกันที่ไม่ได้เปิดพอร์ตเนี่ยมันยังได้ผลตอบแทนนะครับแต่มันเป็นแชร์ลูกโซ่มันก็ยังมีความเสี่ยงที่จะถูกหลอกนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับนักการเงิน ที่มีความรู้ในเรื่องนี้ก็คือดร.รินใจชาครพิพัฒน์นะครับ ซึ่งจะมาบอกว่าไอ้การลงทุนที่ถูกต้องลงทุนอย่างไรการซื้อหุ้น คุณต้องซื้ออย่างไรนะครับแล้วก็ มีวิธีเช็คอย่างไรว่าคนที่มาชวนเราเนี่ยของจริง หรือของปลอมนะครับครับตามมาเลยครับ
ต้องต้องเรียนว่าปัจจุบันนะคะการหลอกลงทุนออนไลน์เนี่ยค่ะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเวลาที่ใครมานะคะชวนลงทุนหรือเราเห็นโฆษณาลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ระมัดระวังไว้ โดยที่เราลองง่ายๆเลยค่ะหนึ่งอะไรที่ดีเกินจริงนะคะ ให้ผลตอบแทนมากเกินไปอันนั้นเนี่ยเราต้องระวังแล้วนะคะ แล้วท่านที่สองก็คือเราลองถามดูนะคะ ลองเช็คดูนะคะ ซึ่งจริงแล้วต้องบอกว่า ถ้าใครที่ให้คำปรึกษาแนะนำลงทุนได้เนี่ยตามกฎหมายไทยเนี่ยคือว่าจะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตเพราะฉะนั้นเราสามารถสอบเช็คได้นะคะที่ เอส อี ซี Check First ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอะไรที่ดีเกินไปมักจะไม่ดีนะคะ ให้ระมัดระวังไว้ และอันที่สองก่อนลงทุนเนี่ยเขาลองเช็คดูว่าเขาเป็นคนที่ได้รับใบอนุญาตจริงหรือเปล่าค่ะ
การซื้อหุ้นเนี่ยต้องซื้อกับบริษัทหลักทรัพย์เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การซื้อถ้าการเปิดบัญชีหุ้นนะคะ การจะลงทุนในหุ้นนะคะ ต้องผ่านบริษัทหลักทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นชื่อบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นสมาชิกนะคะ ที่สามารถที่จะให้บริการนายหน้าซื้อขายได้นะคะ หรือบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นนายหน้าซื้อขายเนี่ยค่ะ จะสามารถเช็คสอบได้จากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์หรือเว็บไซต์ของกลตค่ะ